สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม สำหรับวันที่ 5 นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 0 กับ 2 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 075056 สำหรับ 07 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม และก็ 50 ล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 056 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับแนวทางเข้า 0550 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม แล้วก็ 07 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 8 ชอบก็คอยตามนะครับผมแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 0 8 6 7 5 4 แอดมินจะให้อยู่ที่ 0 นะครับผม และก็ 5 สำหรับ 0 นะ 0 จะมี 0 1 0 2 0 4 0 6 แล้วก็ 07 สำหรับ 5 นะครับผม 51 52 53 54 และก็ 57 แอดมินจะกัน 6 ให้ 1 คู่นะครับผม 64 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 00 55 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม 784 เป็นชุดวินนะครับผม มี 102 853 มี 964 251 แล้วก็ 857 สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี 01 02 04 สำหรับ 5 นะครับผมมี 52 53 54 เบิ้ล 55 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 784 102 964 แล้วก็ 857 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ